มีข่าวลือว่า iPhone 17 Pro Max จะมาพร้อมเลนส์เทเลโฟโต้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รออีกนาน นิเคอิเอเชียรายงาน Apple ไม่มีกำหนดชัดเจนสำหรับ iPad พับได้ แต่จะเน้นไปที่จอ โอ แอล อี ดี แทน HomePod รุ่นที่ สอง และ HomePod mini อาจเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ผ่านการรับรองจากกสทช แล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีข่าวลือว่า iPhone 17 Pro Max จะมาพร้อมเลนส์เทเลโฟโต้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล iPhone 17 Pro Max มีแนวโน้มจะมีเลนส์เทเลโฟโต้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ตามที่เจฟปู นักวิเคราะห์ที่ครอบคลุมบริษัทต่างๆ ในห่วงโซ่อุปทานของ Apple ในบันทึกการวิจัยสัปดาห์นี้กับบริษัทการลงทุนไหตอง International Security ในฮ่องกง ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ซัพพลายเออร์และการ precision ของ Apple นั้น ปูกล่าวว่าเลนส์เทเลโฟโต้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลที่อัปเกรดแล้วของ iPhone 17 Pro Max จะได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งาน Apple Vision Pro ที่กำลังจะมาถึงมีกำหนดวางจำหน่ายในสหรัฐช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ปูไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์หรือวิธีเชื่อมต่อกับ Vision Pro นะครับ iPhone 15 Pro มีเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์กว้างพิเศษ สิบสอง ล้านพิกเซล และเลนส์เทเลโฟโต้ สิบสอง ล้านพิกเซล ตั้งแต่ iOS สิบเจ็ดจุดสอง เป็นต้นไป อุปกรณ์เหล่านี้สามารถบันทึกวิดีโอเชิงพื้นที่ด้วยความลึก สาม มิติสำหรับการเล่นบน Vision Pro เมื่อถือบนแนวนอน เลนส์หลักและเลนส์กว้างพิเศษจะรวมกันเพื่อบันทึกวิดีโอเชิงพื้นที่ โดยมีความลึกเพิ่มขึ้นครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาปูกล่าวว่า iPhone 16 Pro จะมีเลนส์มุมกว้างพิเศษ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ดังนั้น iPhone 17 Pro Max อาจเป็น iPhone รุ่นแรกที่มาพร้อมระบบกล้องหลังทั้งหมดพร้อมเลนส์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เมกะพิกเซลที่สูงขึ้นช่วยให้การถ่ายภาพมีความละเอียดมากขึ้นครับ ซึ่งมีประโยชน์สำหรับการครอบภาพและการพิมพ์ iPhone 17 Pro รุ่นต่างๆ คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งยังเหลือเวลาอีกเกือบ สอง ปี และแผนของ Apple อาจยังไม่สรุปครับ ที่มาเจฟปู รออีกนาน นิเคอิเอเชียรายงาน Apple ไม่มีกำหนดชัดเจนสำหรับ iPad พับได้ แต่จะเน้นไปที่จอ โอ แอล อี ดี แทน ปีนี้เราได้เห็นข่าวลือของ Apple ที่กำลังพัฒนา iPad รุ่นหน้าจอ โอ แอล อี ดี กันเพียบ ซึ่งเราน่าจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ หรือประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ล่าสุดก็ได้มีรายงานจาก นิเคอิเอเชียว่าการเข้ามาของ iPad จอ โอ แอล อี ดี จะทำให้แผนการของ iPad รุ่นจอพับต้องเก็บไปก่อน ตามรายงานบอกว่าเราจะไม่เห็น MacBook จอ โอ แอล อี ดี จนกว่าจะถึงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างเร็วที่สุดครับ เพราะยังอยู่ในช่วงการพัฒนา แต่เรื่องรายละเอียดไม่ได้บอกอะไรมากครับ ขณะที่นักวิเคราะห์อย่างรอดยังก็บอกว่า MacBook Air จะเป็น MacBook รุ่นแรกที่เปลี่ยนมาใช้จอ โอ แอล อี ดี ในขนาด สิบสามจุดสี่ นิ้ว ทั้งนี้เรื่องของ iPad ทาง Apple ก็กำลังโฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลงมาใช้เป็นจอ โอ แอล อี ดี อยู่ และเมื่อหน้าจอ โอ แอล อี ดี มาใช้บน iPad ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ก็จะเริ่มหันไปพัฒนา iPad รุ่นจอพับได้ต่อไป แต่เรื่องของกำหนดการที่จะพัฒนารุ่นจอพับนั้นไม่ชัดเจนในตอนนี้ครับ หากดูตามรายงานนี้ก็แอบไปตรงกับทางรอดยังที่บอกว่า Apple จะไม่เปิดตัวผลิตภัณฑ์จอพับอะไรเลย จนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างน้อย แต่เหมือนว่าทางแบรนด์กำลังพัฒนาแล็ปท็อปรุ่นจอพับขนาด ยี่สิบจุดห้า นิ้วด้วย แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเหมือนกันครับ ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac Nikkei Asia AirPods รุ่นที่ สอง และ AirPods mini อาจเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว Apple เปิดตัว HomePod ลำโพงอัจฉริยะรุ่นแรกตั้งแต่กลางปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะออก HomePod mini ในปี สองพันยี่สิบ ตามด้วย HomePod รุ่นที่ สอง เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ทั้ง สาม รุ่นยังไม่มีวางจำหน่ายอย่างทางการในประเทศไทย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า Apple กำลังจะนำเข้ามาในเร็วๆนี้ สำนักงานกสทช.ของไทยให้การรับรองลำโพงอัจฉริยะรุ่นล่าสุดของ Apple แล้ว ประกอบด้วย เอ สองแปดสองห้า ซึ่งเป็นหมายเลขรุ่นของ HomePod รุ่นที่ สอง และ เอ สองสามเจ็ด เป็นหมายเลขรุ่นของ HomePod mini HomePod รุ่นที่ สอง เปิดตัวในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ออกมาแทนที่ HomePod รุ่นแรก มาพร้อมกับชิป เอส เจ็ด แบบเดียวกับที่พบใน Apple Watch Series เจ็ด และชิป ยู วัน ลำโพงวูฟเฟอร์แบบ High Excursion ขนาด สี่ นิ้ว ลำโพง tweeter ของ HomePod รุ่นที่ สอง มีทั้งหมด ห้า ตัว ไมโครโฟน สี่ ตัว ได้รับเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นที่ไม่มีในรุ่นแรก HomePod mini เปิดตัวในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ขนาดเล็กกว่าราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ HomePod รุ่นแรก ใช้ไดรเวอร์แบบ Full Range แม่เหล็กนีโอไดเนียมสุดพรีเมียม และระบบ Passive Radiator คู่แบบตัดแรงสั่นต่างช่วยให้ HomePod mini สามารถสร้างเสียงเบสที่หนักแน่น และเสียงถี่สูงที่คมชัด Glide Wave Acoustic ที่ออกแบบโดย Apple ช่วยพาเสียงให้ไหลลงไปออกจากด้านล่างของลำโพง เพื่อสร้างประสบการณ์ด้านเสียงเสมือนจริงรอบด้านครบ สามร้อยหกสิบ องศา Apple วางจำหน่ายเคสชาร์จ ยู เอส บี ซี สำหรับ AirPods Pro รุ่นที่ สอง แยกต่างหากแล้ว รองรับเวอร์ชั่นที่มาพร้อมกับเคสชาร์จ Lightning ด้วย Apple เปิดตัว AirPods Pro รุ่นที่ สอง อีกครั้งในเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยมาพร้อมกับเคสชาร์จ MagSafe ยู เอส บี ซี ซึ่งเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนเมื่อเทียบกับเวอร์ชันแรกที่ออกมาในเดือนกันยายน สองพั พันยี่สิบสอง แต่ล่าสุด Apple ได้ทำลายความแตกต่างนั้นแล้ว ด้วยการวางจำหน่ายเคสชาร์จ MagSafe ยู เอส บี ซี แยกต่างหาก Apple วางจำหน่ายเคสชาร์จ MagSafe ยู เอส บี ซี สำหรับ AirPods Pro รุ่นที่ สอง แยกต่างหากในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รองรับ AirPods Pro รุ่นที่ สอง ทั้งเวอร์ชันใหม่ที่มาพร้อมกับเคสชาร์จ ยู เอส บี ซี อยู่แล้ว แต่ต้องการซื้อไว้สำรองหรือทดแทนของเดิมที่ทำหาย และยังใช้กับเวอร์ชันแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มาพร้อมเคสชาร์จ Lightning ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วิธีเปลี่ยนหน้าปัด Apple Watch ด้วยการปัดนิ้วหลังจากอัปเดต watchOS สิบจุดสอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple Watch สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาด้วยวิธีปัดนิ้วบนหน้าจอ แต่เคยทำได้มาแล้วใน watchOS เก้า ก่อนจะถูกลบออกไป ก่อนจะนำกลับมาอีกครั้งใน watchOS สิบจุดสอง สาเหตุที่ทำให้ Apple ลบวิธีเปลี่ยนหน้าปัด Apple Watch ด้วยการปัดนิ้วออกไปก่อนหน้านี้ มาจากข้อร้องเรียนของผู้ใช้งานบางรายที่พบปัญหาหน้าปัดถูกเปลี่ยน และนิ้วไปปัดหน้าจอโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยพบปัญหาเดียวกันนี้ สามารถเปิดการใช้งานเปลี่ยนหน้าปัด Apple Watch ด้วยการปัดนิ้วได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ เปิดแอป Setting ใน Apple Watch แตะที่ Clock เปิดการใช้งาน Swipe to Switch Watch Face ถ้าหาก Apple Watch มีหน้าปัดมากกว่าหนึ่งแบบ จะสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาด้วยการปัดนิ้วบนหน้าจอได้อย่างง่ายดาย ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ผมต้นกล้าสวัสดีครับ